KEX หลังรีแบรนดิ้งยังอ่วมหนัก ทุกๆการขนส่งสินค้า 100 บาทจะขาดทุนไปแล้ว 33 บาท KEX Express นะคะ หรือว่าชื่อเดิมก็คือ Kerry ประกาศผลการดำเนินงานของปี 2567 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปรากฏว่ามีการขาดทุนสุทธิมากถึง 5,900 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเป็นการขาดทุนที่เพิ่มขึ้นสูงถึง 57% ค่ะ เมื่อเทียบกับปี 2566 นะคะ ถือว่าเป็นการขาดทุนที่หนักที่สุดค่ะ และเป็นผลประกอบการที่แย่ที่สุดในรอบ 5 ปี ก็คือตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2567 ปีนี้มีการขาดทุนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตัวของ KEX เองนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือการรีแบรนดิ้งจากแบรนด์ Kerry มาเป็น KEX ค่ะ หลังจากที่มีผู้ถือหุ้นคนใหม่เข้ามานะคะ ก็คือ SF Holding นะคะ หรือว่าเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกรายใหญ่ที่สุดในจีนแล้วก็ในเอเชียด้วยค่ะ เข้ามาถือหุ้นทั้งหมด 62.66% ค่ะ นั่นก็เลยทำให้ Kerry ค่ะ มีกลุ่มทุนใหม่นะคะ หรือว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่เข้ามา ซึ่งก็คือกลุ่ม SF Logistics นั่นเองค่ะ นั่นจึงทำให้ Kerry นะคะต้องมีการรีแบรนดิ้งครั้งใหม่และเปลี่ยนแปลงชื่อค่ะ กลายเป็น KEX นับตั้งแต่ไตรมาส 2 ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าการเข้ามาของกลุ่ม SF Logistics นี้ค่ะ ซึ่งทำธุรกิจเรื่องของการขนส่งอยู่แล้วนะคะ จะทำให้แบรนด์ KEX นั้นได้รับการสนับสนุนทางด้านแหล่งเงินทุน รวมไปถึงเทคโนโลยีแล้วก็โน้ตฮาวใหม่ๆด้วยนะคะที่จะส่งผลดีต่อ KEX ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามผลประกอบการในช่วงปี 2567 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกเต็มปีนะคะที่กลุ่มทุนใหม่นั้นได้เข้ามาถือ KEX กลับทำให้ KEX นั้นขาดทุนสุทธิมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ KEX นั้นขาดทุนสุทธิได้มากขนาดนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือรายได้จากธุรกิจหลักนะคะ หรือว่าเป็นรายได้จากการขนส่ง แล้วก็รายได้จากการให้บริการนั้นนะคะ มาอยู่ที่ 9,449 ล้านบาทนะคะ ลดลงไปมากถึง 18% เมื่อเทียบกับปี 2566 ค่ะ ซึ่งเกิดจากปริมาณการขนส่งพัสดุจากแพลตฟอร์มพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า Kerry ใช้ชื่อเรียกว่า SKA นะคะ ซึ่งมาจาก Strategic Key Account นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าเชิงกลยุทธ์ค่ะ ที่จะมีปริมาณการขนส่งจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีการกำหนดราคาตามสัญญา แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ทำสัญญาเอาไว้กับ KEX ค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าประเภทนี้นะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีสัดส่วนรายได้มากเป็นอันดับที่ 2 ของ KEX เลยค่ะ ด้วยสัดส่วนที่มากถึง 35% นะคะ รองจากกลุ่มลูกค้า CAC นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการผ่านช่องทางร้านค้า ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ผ่าน call center ที่มีสัดส่วนอยู่ที่ 49% ค่ะ นั่นจึงทำให้รายได้ของ KEX นั้นลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าสัดส่วนรายได้ที่มากถึงอันดับ 2 นั้นปรับตัวย่อลงไปมากถึง 18% ค่ะ อย่างที่ 2 เลยนะคะที่ทำให้ KEX นั้นมีผลขาดทุนสุทธิก็คือ ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารของ KEX ที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ โดยอัตรากำไรขั้นต้นของ KEX ในปี 2567 นะคะ ติดลบเพิ่มขึ้นมาเป็น 3.4% ค่ะ เมื่อเทียบกับปี 2566 ติดลบอยู่ที่ 25% อธิบายอัตราส่วนนี้ให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าหาก KEX มีการขนส่งสินค้าทุกๆ 100 บาท KEX จะขาดทุนไปแล้วมากถึง 33 บาทค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถ้าหากเรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของ KEX ลงไป จะยิ่งทำให้อัตรากำไรสุทธินั้นลดน้อยลงไปอีกค่ะ โดยในปี 2567 KEX มีอัตรากำไรสุทธินะคะ ติดลบไปถึง 62.6% เมื่อเทียบกับปี 2566 ค่ะ อัตรากำไรสุทธิติดลบ 34% ซึ่งอธิบายอัตราส่วนกำไรสุทธินี้ให้เข้าใจแบบง่ายๆก็คือ ทุกๆรายได้ 100 บาทของ KEX นั้น จะส่งผลให้บริษัทขาดทุนไปมากถึง 62 บาทค่ะ ซึ่งทางบริษัทมีการชี้แจงนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารในปี 2567 นั้น อยู่ที่ 1,900 ล้านบาทค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 11% นะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งเกิดจากการปรับรูปแบบธุรกิจที่ให้มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น รวมถึงบริษัทนั้นมุ่งเน้นในเรื่องของการเติบโตแบบยั่งยืนค่ะ เลยทำให้มีการลงทุนใหม่ๆ หรือว่าขยายธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะนอกจาก KEX นะคะ จะมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น และมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น จนทำให้บริษัทนั้นขาดทุนแล้วนะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือการบันทึกรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ อีกประมาณ 1,600 ล้านบาทค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเกิดจากค่าเผื่อสินทรัพย์ถาวรอย่างเช่น ยานพาหนะนะคะ รวมไปถึงค่าชดเชยพิเศษที่มีการจ่ายแบบครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีรายการปรับปรุงภาษีเงินได้อีกประมาณ 900 ล้านบาทซึ่งถ้าหากตัดผลกระทบทั้ง 2 อย่างนี้ออกไป อย่างไรก็ตามค่ะ KEX เองก็ยังขาดทุนสุทธิในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทอยู่ถึง 3,300 ล้านบาทอยู่ดีค่ะ เป็นที่น่าจับตามองต่อนะคะว่าในปี 2568 นั้น KEX จะพลิกฟื้นธุรกิจขึ้นมาได้อย่างไร บนแนวโน้มอุตสาหกรรมในปีนี้ที่จะมีการเติบโตแบบชะลอตัวลง แล้วก็มีการคาดการณ์นะคะว่ารายได้ของผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกนั้นจะขยายตัวเพียงแค่ 3.4% ค่ะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็คือปี 2567 มีการขยายตัวอยู่ที่ 5%จากความต้องการสินค้าในปีนี้ที่อาจจะลดน้อยลงนะคะ เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจ รวมไปถึงกำลังซื้อ และก็การกีดกันทางการค้าที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์นั้นขึ้นมานั่งตำแหน่งประธานาธิบดี จะทำให้ธุรกิจขนส่งโลจิสติกนั้นชะลอตัวลงค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเรามองการแข่งขันในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว เราก็จะเห็นว่าตลาดขนส่งพัสดุด่วนนั้นยังมีการแข่งขันทางด้านราคาที่ค่อนข้างดุเดือดค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการนั้นนะคะ มีการขยายรูปแบบการให้บริการโลจิสติกที่ทับซ้อนกันมากขึ้น ผู้ให้บริการนั้นมุ่งเน้นเป็น total logistic provider นะคะ หรือว่าเป็นการให้บริการโลจิสติกแบบครบวงจร มีหมดไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกหรือว่าทางเรือหรือว่าขนส่งพัสดุด่วน นั่นจึงทำให้ทับซ้อนหรือทับลายกันมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันในธุรกิจนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือด เลยกดให้ margin หรือว่ากำไรขั้นต้นของผู้ประกอบการขนส่งพัสดุด่วนในประเทศไทยนั้น ลดน้อยลงจนบางรายอาจจะประสบกับภาวะขาดทุนอย่างเช่นปี 2567 ค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ เตรียมพบกับงานประกาศรางวัลจาก Business Plus Product Innovation Award และ Thailand Top Company Award 2025 ในวันที่ 21 มีนาคม ณ แกรนด์ไฮแอทเอราวัณ 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที แฟนเพจ Business Plus คอมเมนต์ชื่อบริษัทหรือสินค้าที่คุณชื่นชอบ เพื่อลุ้นรับบัตรสตาร์บัค 200 บาท ของรางวัลมีจำนวนจำกัด อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ